สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sameho Tv สำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Ragnarok Origin นะฮะสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ Ragnarok Origin เนี่ยก็จะเป็นเกม MMORPG ที่เรียกได้ว่าเป็นเกมที่มีกระแสมาแรงอันดับหนึ่งบนมือถือเลยนะครับ และตอนนี้เนี่ยก็พร้อมแล้วสำหรับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยจะมีเวอร์ชันภาษาไทยและภาษาอื่นๆให้เลือกอีกด้วยนะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงเรื่องจุดเด่นของแต่ละอาชีพกันนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกอาชีพที่จะเล่นได้ถูกใจที่สุดนะฮะใครที่เลือกอาชีพไม่ถูกเนี่ยก็ลองดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับโอเคสำหรับอาชีพแรกเนี่ยก็จะเป็น Lord Knight นั่นเองนะฮะโดย Lord Knight เนี่ยจะแบ่งเป็นสายใหญ่ๆนะครับที่นิยมกันเล่นอยู่สองสายก็คือสายหอกกับสายดาบนั่นเอง ซึ่งสายหอกเนี่ยจะเน้นการโจมตีด้วย skill เป็นหลักนะครับแล้วก็จะถนัดการโจมตี monster ขนาดใหญ่ต่อมาก็คือสายดาบนะครับ สายนี้จะเป็นเน้นความเร็วในการโจมตีนะครับ อาจจะเล่นเป็นสาย cri หรือสาย skill ก็ได้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเล่นสายดาบโล่รออาชีพ Paladin เข้าในอนาคตก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับจุดเด่นของอาชีพนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นได้ทั้ง damage แล้วก็เป็นแท้งในตัวเดียวกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราจะบิวสายแบบไหนโอเค ต่อมาเป็นอาชีพ sniper นะครับ สายนี้จะนิยมอยู่ประมาณ สี่ สายด้วยกันนะครับ ก็คือสาย Trap นะครับ สาย ADL นะฮะ สายนกนะครับ แล้วก็สาย Sharp Shooting สาย Trap เนี่ยก็จะเป็นสายที่สร้าง damage เป็นวงกว้างที่รุนแรงมากๆนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยแอนิเมชันที่ช้ากว่าสายอื่นๆนะฮะ และระยะการวางกับดักเนี่ยที่ค่อนข้างใกล้นะครับต่อมาเป็นสาย ADL นะครับ ก็จะเป็นสายที่ยิงเร็วยิง cri นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสายที่นิยมมากๆเลยทีเดียว แต่หากจะเล่นสายนี้นะครับ ก็จำเป็นจะต้องรอช่วงหลังๆถึงจะเล่นได้นะครับ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเลเวลน้อยๆนะครับ ก็จะอ่อนกว่าสายอื่นๆมากเลยทีเดียว ต่อมาเป็นสายนกนะครับ สายนี้จะคล้ายๆกับสาย ADL นะครับ แต่จะเน้นการโจมตี เน้น damage ที่เกิดจากนกเป็นหลักนะครับ อ่า และอีกสายหนึ่งเนี่ยก็เป็นสาย Sharp Shooting นะครับ เป็นอีกหนึ่งสายที่นิยมมากนะครับ จะเป็นการยิงด้วย skill ที่สามารถติด critical ได้นะ ซึ่งเป็น skill ที่โดนหลายเป้าแล้วก็รุนแรงมากๆเลย แต่ถ้าจะเล่นสายนี้เนี่ยก็จำเป็นจะต้องทำค่า cri ให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจะทำให้ damage คงที่นั่นเองนะครับสำหรับจุดเด่นของอาชีพนี้เนี่ยก็คือการโจมตีระยะไกลที่รวดเร็วแล้วก็รุนแรงนั่นเองนะครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยร่างกายที่เปราะบาง ต่อมาเป็นอาชีพ High Wizard นะครับสำหรับ High Wizard เนี่ยก็จะไม่ได้แบ่งสายแบบชัดเจนเหมือนอาชีพอื่นๆนะครับ เพราะว่าโดยรวมแล้วเนี่ยจะใช้ skill หมู่เป็นหลักอย่างเช่น Gravitation นะครับกับ Meteor Storm จุดเด่นของอาชีพนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ damage วงกว้างที่รุนแรงนะครับ แล้วก็มี skill ที่สร้างสถานะผิดปกติต่างๆให้กับศัตรูอีกด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สำคัญในปาร์ตี้เช่นกันต่อมาเป็นอาชีพ Master Smith นะครับ หรือที่หลายๆคนเรียกติดปากว่าอาชีพพ่อค้านั่นเองนะครับสำหรับอาชีพนี้เนี่ยหลักๆเนี่ยก็จะนิยมเล่นกันอยู่ สอง สายใหญ่ๆนะครับ ก็คือสาย skill กับสายตีธรรมดานั่นเองนะครับ หรือเรียกว่าสายทุบก็ได้นะ จุดเด่นของอาชีพนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว damage นะครับ เป็นทั้งตีหมู่และตีเดี่ยวนะ มี buff support ปาร์ตี้นะครับ มีความถึกระดับหนึ่งก็เรียกได้ว่าค่อนข้างครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับสำหรับอาชีพพ่อค้า ต่อมาเป็น High Priest นะครับ หลักๆที่นิยมเล่นกันเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง สายด้วยกันนะครับ ก็คือสาย Full Sup กับสาย Magnus นั่นเองนะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกว่านักเวทแสงก็ได้นะ จุดเด่นของอาชีพนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่สำคัญที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าแทบจะทุกคอนเทนต์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี วี พี หรือว่า พี วี อี เนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีพระในปาร์ตี้เสมอนะครับ เพราะงั้นเนี่ยใครที่เล่นอาชีพนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเหงานะครับ เพราะว่ามีแต่คนต้องการเข้าปาร์ตี้แน่นอนทั้งหมดที่กล่าวมานะครับก็เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจในการเลือกอาชีพได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะโอเค ต่อมาจะเป็นเรื่องของกิจกรรมนะครับ ซึ่งอย่างที่หลายๆคนรู้นะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของ closed beta นะครับ ซึ่งจะเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ สอง ถึง ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันยี่สิบสาม นั่นเองครับ โดยจะจำกัดสิทธิ์เข้าร่วมทดสอบเนี่ยจำนวน สองหมื่น โควต้านะครับ แล้วก็อีก สองพัน โควต้าที่ได้รับจากโค้ดไอเทมนะครับ โดยเมื่อใช้โค้ดไอเทมดังกล่าวนะครับ นอกจากจะได้รับสิทธิ์เข้าร่วมทดสอบแล้วเนี่ย ยังจะได้ไอเทมมูลค่า ห้าสิบ ดอลลาร์ด้วยนะครับ ไว้ใช้ในช่วง closed beta อีกด้วยและในช่วง closed beta เนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ที่ใช้จ่ายในช่วง closed beta ด้วยนะครับ จะได้รับเงินคืน หนึ่งจุดห้า เท่านะครับในตอน Open Beta ซึ่งจะคืนเป็นเหรียญเบอร์รี่นะครับ หรือเรียกว่าเหรียญแมวก็ได้นะครับ ใครที่อยากเติมคุ้มๆเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะครับ เติมช่วง closed beta นะฮะจะได้คืน หนึ่งจุดห้า เท่า และตอนนี้เนี่ยตัวเกมก็มีกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าสำหรับ Open Beta ด้วยนะครับ หากมีผู้ลงทะเบียนล่วงหน้าตามยอดที่กำหนดเนี่ย ผู้เล่นทุกคนก็จะได้รับของรางวัลตามนี้เลยนะครับ หลักๆก็จะมีฉายานะครับผู้พิทักษ์แดนสวรรค์ เพชรฟ้านะครับ ตั๋วอัญเชิญทั่วไป กรอบรูปโปรไฟล์ดอกไม้ แล้วก็สูงสุดเนี่ยจะเป็นมงกุฎดอกไม้นะครับต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือ ROO Airdrop นั่นเองนะครับ ซึ่งจะแจกของรางวัลรวมมูลค่า หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวนะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมช่วง Open Beta นะครับ โดยของรางวัลเนี่ยก็จะมีแล็ปท็อปหัวเว่ยนะครับจำนวน สิบ รางวัล ชุดอุปกรณ์จากเลเซอร์นะครับจำนวน ยี่สิบ รางวัล แล้วก็การ์ดเกมนะครับจำนวน ห้าสิบ รางวัลนะครับ เงื่อนไขเนี่ยการเปิดใช้งานออนไลน์จะต้องมีมูลค่ามากกว่า สิบ ดอลลาร์นะครับต่อครั้งเท่านั้นอ่าแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็น item code นะครับชุดสุ่มบวกกับเพชรนะครับในเกม ROO เป็นรางวัลเซอร์ไพรส์เนี่ยจำนวน หนึ่งแสน รางวัลนะครับส่วนวิธีเล่นกิจกรรมเนี่ยก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยลงทะเบียนล่วงหน้ากรีม ROO นะครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งลิงก์เนี่ยผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับ เมื่อเข้ามาในหน้าเว็บไซต์แล้วเนี่ยก็ทำการล็อกอินผ่านช่องทางที่เพื่อนๆสะดวก จากนั้นก็ทำเจ็ดภารกิจให้สำเร็จนะครับ เพื่อรับ สิบ คะแนนขึ้นไป อ่าโดยภารกิจเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ลงทะเบียนล่วงหน้า ROC นะครับให้สมบูรณ์เนี่ยก็จะได้รับ ห้า คะแนนนะครับอ่าติดตาม ROC บน Facebook นะครับก็จะได้ หนึ่ง คะแนน แชร์ข้อความต่อบน Facebook นะครับก็จะได้อีก หนึ่ง คะแนนนะครับ ติดตาม ROC บน Twitter นะครับอีก หนึ่ง คะแนน แล้วก็รีทวิต ROO นะครับ แล้วก็แฮชแท็กตัวอย่างแบบนี้เลยนะครับ RO Original นะครับกลับมาแล้วนะฮะอีก หนึ่ง คะแนน เข้าร่วม Discord นะครับก็จะได้อีก หนึ่ง คะแนนนะครับ แล้วก็เชิญเพื่อนเข้าร่วมและจับรางวัลเนี่ยจะได้รับ ห้า คะแนนนะครับ ต่อการชวนเพื่อน ห้า คน คะแนนตรงนี้ก็จะไม่จำกัดนะครับ จะได้รับ ห้า คะแนน ต่อมาเป็นกติกาข้อที่ สอง ของกิจกรรมนะครับ ก็คือผู้เข้าร่วม หนึ่งหมื่น อันดับแรกที่มีคะแนนถึง สามสิบห้า คะแนน จะได้รับรางวัลสุดเซอร์ไพรส์นะครับ และแนะนำเพื่อนเพื่อรับคะแนนมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องมีเพื่อนอย่างน้อย ห้า คนด้วย ข้อที่สามนะครับในการได้รับอันดับที่สูงขึ้นเนี่ยคุณจะต้องแนะนำเพื่อนเข้าร่วมการแข่งขันนะฮะข้อที่สี่นะครับรหัสเปิดใช้งานสามารถเปิดใช้ได้เพียงครั้งเดียวต่อหนึ่งบัญชีเท่านั้นนะครับ แล้วก็รางวัลเดียวกันนี้สามารถแลกได้เพียงครั้งเดียวด้วยนะครับข้อที่ห้าเนี่ยผู้เล่นที่ใช้วิธีไม่เหมาะสมในการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับจะถูกตัดสิทธิ์ออกจากกิจกรรมเลย ข้อที่หกนะครับอีเมลในการสมัครสมาชิกของผู้เข้าร่วมเนี่ยจะต้องถูกต้องนะครับเพื่อรับของรางวัลแพ็กเกจการจอง ROO นะครับอ่าตรงนี้ก็ตรวจสอบกันให้ดีด้วยนะฮะข้อที่เจ็ดนะครับรายชื่อผู้ชนะจะประกาศภายใน สามถึงห้า วันนะครับหลังจากกิจกรรมสิ้นสุดนะครับใน Discord แล้วก็ Facebook อ่าเพื่อนๆสามารถตรวจสอบว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นผู้ชนะหรือไม่ผ่านในหน้านี้ได้นะครับหน้า Facebook กับหน้า Discord นั่นเองนะต่อไปนะครับข้อที่แปดเนี่ยรายละเอียดกิจกรรมนะครับกำหนดการต่างๆ แล้วก็รางวัลกิจกรรมเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์นะครับข้อที่เก้านะครับการส่งมอบรางวัลต่างๆเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาในการขนส่งนะครับก็อดใจรอกันต่อไปนะใครที่ได้ของรางวัลนะครับก็รอไปนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนก็กิจกรรมก็เล่นกันง่ายๆนะเพียงเท่านี้เองนะครับแล้วก็สำหรับ Open Beta เนี่ยตัวเกมก็จะเปิดให้ดาวน์โหลดเร็วๆนี้นะครับบน Google Play นะครับ App Store นะครับ Huawei App Gallery นะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าร่วม Community ของ Official ด้วยนะครับอย่าง Discord Facebook YouTube นะครับรวมไปถึง TikTok ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดกิจกรรมข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยผมก็แปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปกดดูกันได้ และสำหรับใครที่สงสัยหรือต้องการให้ทำคลิปอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ